ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปออกมาต่อไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชมแนวทางนะครับ หวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ในงวดวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับ ผมก็ให้เด่นสามไปนะครับ ก็เข้านะครับ เข้าตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับ มาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจรอบแรกเลยนะครับ ห้าสาม นะครับ แล้วก็มาเข้ารอบปกตินะครับ ปกติบนออก สองหนึ่งสาม นะครับ ก็เข้า หนึ่งสาม นะครับผมสำหรับนอยเมื่อวานนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ก็มาชมตัวเลขแนวทางที่ผมได้มาเลยนะครับ ตัวเลขที่ผมได้มานะครับ งวดนี้นะครับ เน้นนะครับ เน้นหนึ่งนะครับ วิ่งลูดนะครับ เลขสองตัวนะครับ ก็จะมีเจ็ดหนึ่งนะครับ สามหนึ่งนะครับ หนึ่งสองนะครับ เก้าหนึ่งนะครับสำหรับชุดสองตัวนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับ ก็จะมีนะครับ สามสามหนึ่งนะครับ เจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ แปดเก้าหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขชุดสามตัวนะครับ ครับผมผมก็จะทวนให้ฟังอีกรอบนะครับ แนวทางนะครับ แนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ในงวดวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เน้นนะครับ เน้นหนึ่งวิ่งลูดนะครับ เลขชุดสองตัวนะครับ ก็จะมีเจ็ดหนึ่งนะครับ สามหนึ่งนะครับ หนึ่งสองนะครับ เก้าหนึ่งนะครับ เลขเด่นชุดสามตัวนะครับ ก็จะมีสามสามหนึ่งนะครับ เจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ แปดเก้าหนึ่งนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มานำเสนอนะครับ เป็นแนวทางเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ เน้นลูดนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ที่เข้ามากดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกไลค์นะครับ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีความโชคดีนะครับ มีความสุขนะครับ ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ